ทีนี้ไปแล้วเรื่องของการเมืองกันบ้างค่ะ ตอนนี้ก็กำลังลุ้นกันสำหรับการ
คึกคักกันเลยทีเดียว
พ้นนายกคนต่อไปใช่ไหมทีนี้ประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เขาก็ลงโหวตให้สวเลือกนายกตามเสียงข้างมากนะคะขณะที่การโหวตเลือกนายกคนที่สามสิบในวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้ก็อยากจะให้เสร็จสิ้นทันทีมองว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ยืดเยื้อมามากพอแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
นับถอยหลังอีกไม่กี่วันแล้วนะคะสู่การลงคะแนนโหวตเลือกนายกคนที่สามสิบที่จะเข้ามาบริหารประเทศผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนถึงประเด็นการลงโหวตเลือกนายกคนที่สามสิบในครั้งนี้นะคะว่ามีความเห็นไปในทิศทางไหนเนื่องจากว่าการลงคะแนนโหวตครั้งนี้คะแนนเสียงส่วนหนึ่งมาจากจำนวนสสห้าร้อยเสียงและสวสองร้อยห้าสิบเสียงรวมกันเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงดังนั้นผู้ที่ได้คะแนนสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปก็จะได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนางสาวพรพรหมทองมากหนึ่งในนักศึกษาชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็เปิดเผยกับทีมข่าวนะคะว่าเห็นด้วยที่จะให้สวโหวตเสียงข้างมากตามเสียงสสนั่นเพราะว่าสสถือเป็นตัวแทนของประชาชนที่ประชาชนได้เป็นผู้เลือกไปแล้วดังนั้นเมื่อสวเห็นแล้วว่าสสมีความเห็นบันปรือก็ควรลงโหวตตามเสียงของประชาชนเป็นหลักค่ะ
ส่วนประเด็นวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้ค่ะที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีก็อยากให้เสร็จสิ้นภายในวันนั้นทันทีนะเพราะถือว่านานมากแล้วหลังจบการเลือกตั้งไปอีกทางประชาชนทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาเฝ้าคอยให้จัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่สักทีเพราะตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือการเข้ามาบริหารประเทศโดยเร็วค่ะ
ค่ะ
ค่อนข้างเห็นด้วยจริงๆเราพูดกันตามตรงเนี่ยสวก็คือเป็นวุฒิสภามาจากคนที่เก่งๆหลายๆคนมีความสามารถมีเป็นอาจารย์เนี่ยมาเป็นสวใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยหนูคิดว่าสวเนี่ยเมื่อเห็นความเห็นสสเนี่ยเขาควรพิจารณาว่านี่คือความต้องการของประชาชนดังนั้นเนี่ยสวควรจะคิดว่าความต้องการของประชาชนเนี่ยเท่ากับแรงที่ขับเคลื่อนประเทศดังนั้นหนูคิดว่าสวเนี่ยควรจะเห็นด้วยกับสสค่ะถ้าเราพูดกันตามตรงเนี่ยมันค่อนข้างผ่านมานานแล้วจากการเลือกตั้งใช่ไหมคะหนูก็คิดว่ามันควรจะจบได้แล้วเพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาก็ยังอยากจะรู้ว่าเส้นทางต่อไปก้าวต่อไปของประเทศเนี่ยมันจะเป็นไปยังไงเพราะว่าไม่ได้มีแค่ประชาชนที่รอแม่ค้าคนกลุ่มเล็กคนกลุ่มใหญ่เนี่ยต่างก็รอผลตรงนี้เพราะว่ามันเปรียบเสมือนว่าถ้าผู้นำประเทศดีเนี่ยประเทศก็จะดีไปด้วยค่ะดังนั้นก็เลยคิดว่าประชาชนเนี่ยน่าจะอดใจไม่ไหวแล้วค่ะก็คาดหวังนะคะกับผลงานในชุดนี้ก็ประเทศเนี่ยที่ผ่านมาเราก็น่าจะเห็นแล้วว่าผู้นำเนี่ยค่อนข้างจะมีผลมากกับการบริหารประเทศก็เลยอยากจะให้ผู้นำชุดนี้เนี่ยฟังเสียงของประชาชนเยอะๆแล้วก็ช่วยพัฒนาประเทศด้วยนะคะ
ขณะเทเสียงของแม่ค้าบริเวณตลาดซี่ตังอำเภอหาดใหญ่ก็ตั้งบอกเป็นเสียงเดียวกันนะว่าอยากให้วันที่สิบสามกรกฎาคมนี้ค่ะการเลือกนายกนั้นเสร็จสิ้นไปด้วยดีไม่ควรมายืดเยื้อให้นานว่านี้เพราะทุกคนเฝ้ารอการเปลี่ยนแปลงประเทศโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจค่ะเทตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังย่ำแย่อีกทางฝากไปถึงสวให้เคารพเสียงของประชาชนเพราะนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดหนหนึ่งในประวัติศาสตร์เทสวจะได้เป็นพี่เลี้ยงและก็ทวงติงต่อรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งสังคมก็คาดหวังให้เกิดขึ้นแบบนั้นค่ะ
เห็นด้วยเห็นด้วย เพราะอยากได้มันจบจบไงจะได้แบบตั้งรัฐบาลนะ อันนี้ย่ำแย่ของก็แพงน้อง แล้วก็ขายก็ยาก ขึ้นทุกอย่างเลยในตลาดน่ะ อยากให้เขาเป็นนายกไปนะให้เขาให้ให้ให้เขาดูอ่ะให้เขาได้เป็นดูไง เผื่อจะดีเผื่อจะดีกว่านี้ไง ก็ประชาชนเลือกเขามาแล้วไงเอออยากให้เขาทำดูเนาะ
ก็น่าจะไปทิศทางเดียวกันดีกว่าเข้าใจไหมเพราะไหนๆประชาชนเขาก็เลือกมาแล้ว ก็เอาเสียงข้างมากตามที่ว่าประชาชนเลือกมา ก็น่าจะให้จบภายในวันเดียวกันแล้วกันเพราะว่าเศรษฐกิจเขากำลังรออยู่ ในการทุกอย่างเพราะว่าเขาก็รอว่าเลือกตั้งให้เสร็จเสร็จ ก็หวังว่ามันจะดีขึ้น เลือกตั้งเสร็จมันก็น่าจะดีขึ้นคือทุกอย่างมันก็ชัดเจนขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจอันดับหนึ่งแล้วก็ค่าครองชีพ น้ำมัน ที่ว่ามันแพงอยู่ตอนนี้ ก็ถ้าถ้าได้ก็น่าจะปรับลงมันจะดีขึ้น
นะเอาเป็นว่า สิบสาม กรกฎาคมนี้
จับตาเฝ้ารอ
จับตาแลกันละกันนะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจะเป็นใครแล้วก็เป็นไปตามที่หวังหรือไม่